สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสาเหตุของหนอนแดงขาดนะทำไมมันถึงได้ไม่มีครับนะ หนอนแดงในที่นี้คือหนอนแดงที่เป็นถุงซิปแบบกิโลนะครับนะหนอนแดงสดนะครับ สาเหตุมันเกิดจาก น้ำครับนะ ช่วงปี2ปีเนี่ยน้ำมันท่วมน้ำมันเยอะครับ มันทำให้ไม่สามารถไปช้อนได้นะครับ เพราะว่าหนอนเนี่ยมันจะอยู่หน้าดินครับนะเราต้องปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันน้ำ ไม่ได้เยอะมากเนี่ยเราจะสามารถไปตักหน้าดินขึ้นมาได้ครับแล้วก็เอาขึ้นมาทำวิธีการเพื่อที่ให้หนอนเนี่ยมันผุดออกมาจากดินนะครับนะแล้วก็เอาตะแกรงเนี่ยเอาตะข่ายเนี่ยจับขึ้นมาครับแล้วก็มา แพ็คขายนะแต่ตอนนี้น้ำมันเยอะมากครับน้ำมิดหัวครับแล้วก็ไม่สามารถ ดำลงไปเพื่อจะเอาดินตรงจุดนั้นนะขึ้นมาได้ครับมันก็เลยเป็นสาเหตุถ้า หนอนทำกันไม่ได้ มา เป็นปีแล้วนะครับนะบ้านเราก็เลย ไม่มีหนอนแดงที่เป็นแบบกิโลใช้ ถึงแม้ว่ามันจะมีมันก็มีน้อยมากนะถ้าเกิดคุณไปเห็นนะว่าใครได้มีหนอนแดงใช้ก็คือเขา พื้นที่เขามีหนอนแดงนะครับแล้วก็ มันก็พอแค่ที่เขาใช้แต่มันไม่พอจำหน่าย นะครับซึ่ง วิธีการทำหนอนเนี่ยมันก็ยากอีกมันต้องใช้ทีมงานนะคนสัก 7-8 คนนะเพื่อที่จะให้หนอน ปริมาณที่ว่าจะส่งลูกค้าได้นะถ้าเกิดกรณีที่ว่าไม่ได้หามาใช้เองนะนั่นแหละครับแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอหนอนมันน้อยเนี่ย เรารวบรวมทีมงานนะเราเสียเวลาไปเป็นวันเสียค่าน้ำมันเพื่อที่จะไปที่แหล่งนะคือหนอนน่ะมันไม่ได้อยู่หน้าบ้านของทุกคนใช่ไหมครับเราจะมีการ ตะเวนหาหนอนตามแหล่งต่างๆ ไปเรื่อยๆนะบางครั้งอาจจะอยู่เพชรบุรี สุพรรณนะครับนะ ซึ่งระยะทางเนี่ยมันไกลมากบางครั้งไปเนี่ยไม่เจอหนอนครับเราเสียค่าน้ำมันฟรีนะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับที่หนอนเนี่ยมันหายากด้วยและแถมมีราคาแพงด้วยครับเพราะว่าต้นทุนในการทำเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงครับแล้วต่อไปที่น่าเป็นห่วงนะครับนะ คือหนอนมันไม่มีมาหลายปีแล้วเนี่ยคนที่ประกอบอาชีพนี้ครับ คนที่ประกอบอาชีพนี้ครับเขาจะเลิกไปกันหมดครับคนรุ่นใหม่มันก็จะไม่มีครับนะคนที่ทำนี่คือบอกเลยนะเป็นรุ่นเก่ามากนะรุ่น ยังไงล่ะคือทำกันมานานครับจนมันมาถึงยุคเนี้ยที่ว่ามันหายากนะด้วยสภาพธรรมชาติที่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันก็เลย ทำให้คนพวกนั้นเขาจะหายไปด้วยนะแล้วต่อไปเนี่ยเราจะไม่มีหนอนแดงใช้กันนะบอกเลยนะถึงแม้ว่าคุณจะสู้ราคาขนาดไหนนะครับ นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ แล้ว ยังไงล่ะที่เราใช้กันอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยที่เป็นแพ็คหลุมอะของ นำเข้านะจากจีนมั่งนะอะไรประมาณนี้ครับซึ่งพวกนี้เขาก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะเพราะเขา ประสบปัญหาด้านนี้เหมือนกันนะ ที่บ้านเขาเนี่ยคือแบบก็ คือยังไงแต่ก่อนเขาพยายามส่งออก คือมาจากจีนหนอนมาจากจีนซึ่งแผ่นดินใหญ่พื้นที่เยอะนะแต่เขาก็ประสบปัญหาหนอนขาดแคลนครับเพราะเขาก็ต้องส่งทั่วโลกเหมือนกันใช่ไหม มันเลยทำให้ราคาต้นทุนในการทำของเขาเนี่ยมันสูงขึ้นเหมือนกันแต่ว่าพอดีหนอนว่าเขายังมีไงหนอนเขายังหาได้ นะแต่ว่ามันน้อยลงครับมันน้อยลงครับต้นทุน พอเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้หนอนเนี่ยปีนี้มาแพงปีที่แล้วเนี่ยมันถูกนะ ปีนี้ ปีก่อนๆที่ผมขายเนี่ยไอ้หนอนแพ็คหลุมน่ะ10แพ็คเนี่ยเท่าไหร่270นะแต่ก่อนเลยนะครับ แต่ก่อนเลยที่ ขายกันแพ็ค35 บาทอ่ะผมแต่ก่อนผมขาย แพ็คละ27 บาทนะ แต่เนี่ยมาปีนี้ครับ ขนาดผม เป็นคนรับตรงมานะยัง แพ็คละ35ที่ดูเลยแล้วบางที่เนี่ยที่ว่าเขาจะต้องมีการ ขนส่งไปอีกนะ ราคามันจะขนาดไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับนะ เพราะว่ายิ่ง ขนส่งตอนเนี้ย ราคามันแพงด้วยเพราะว่าค่าน้ำมันครับยิ่งว่าไปอยู่ตามจุดต่างๆอ่ะจังหวัดต่างๆที่ว่ามันจากไม่ใช่ตัวเมืองอ่ะจากตัวเมืองต้องไปอีกแล้วก็ไปอีกเนี่ย เขาก็ต้องบวกปกติครับนะบวกค่าส่งปกติ มันก็จะราคาขึ้นตามค่าส่งนะครับนะคือหนอนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ราคาเท่าเดิมนะ แต่ว่าค่าขนส่งเนี่ยมันทำให้แพงขึ้น ก็ถ้าเกิดใครสะดวกใกล้บ้านก็เอาใกล้บ้านแล้วถ้าเกิดใครสะดวก ซื้อเยอะๆเนี่ยมันก็จะถูกในราคายกลังเพราะว่ามันเที่ยวเดียวมันไปได้เยอะใช่ไหมมันก็ทำให้ ต้นทุนมันถูกมันก็อาจจะทำให้หนอน ราคาถูกได้ถ้าเกิดซื้อที่เรานะเรามีทั้งปลีกแล้วส่ง กรณีหนอนแพ็คหลุมนะครับแล้วหนอนเนี่ยแพ็คหลุมเนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับมีหลายเกรด มีแบบเกรดที่ไม่ได้ฆ่าเชื้อ แล้วก็มีเกรดที่การันตีว่าเขาฆ่าเชื้อด้วย UV มาแล้วครับหนอนที่สำคัญนะการฆ่าเชื้อ ถ้าฆ่าเชื้อไม่ดีนี่คือ เป็นโรคได้ง่ายๆเลยครับ แล้วโรคที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดณตอนนั้นนะครับมันจะเป็นสะสมอยู่ในตู้ครับมันจะมีไข่ปรสิตเชื้อต่างๆครับที่อยู่ในตู้นะครับนะมันก็ทำให้ทีนี้มันก็จะแบบ ให้ระบบน้ำของคุณนะครับนะมันจะมีเชื้อทำให้ปลาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพร้อมๆกันครับทีนี้มันก็จะลำบากรักษาลำบากและยิ่งราคาปลาที่คุณมาเลี้ยงอาจจะสูงด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เสี่ยงนะต่อการ สูญเสียนะครับมันก็อยากจะให้ใช้ของที่มันดีๆมีคุณภาพนะครับนะบางครั้งอย่ามองแต่ราคาว่าราคาถูกอย่างเดียวครับถามด้วยครับว่าฆ่าเชื้อไหมรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ที่ถูกๆเนี่ยฆ่าเชื้อไหม นะ อะไรประมาณนี้ครับเก็บมานานหรือยังนะครับ บางร้านเนี่ยเขา เป็นของค้างครับของค้างหลายๆปีเนี่ยเพราะว่ามันขายไม่ดีแล้วก็เป็นร้านใหญ่ๆเนี่ยมันขายออกทุกวันนะครับขายออกทุกเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นของใหม่ตลอดนะครับนะไม่ใช่เป็นของเก่าเก็บแล้วก็ตู้ที่ใช้ในการ เก็บก็สำคัญครับบางครั้งเนี่ยของใหม่ก็จริงแต่ว่าเวลาตู้ของลูกค้าเนี่ยไปแช่เนี่ยมันเย็นไม่พอเปิดปิดกันทั้งวันอย่างเงี้ยเด็กๆเปิดตู้เย็นเล่นความเย็นมันไม่พอมันก็ทำให้คุณภาพมันลดน้อยลงนะครับนะมันมีส่วนนะอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับใครที่ ใช้หนอนนะไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับผมว่างผมก็มาทำคลิปแบบนี้บอกให้นะสำหรับใครที่ อยากจะทราบวิธีเก็บวิธีใช้พวกอาหารสดต่างๆเนี่ยคือข้อดีของอาหารสดเนี่ยคือมัน คุณค่าทางอาหารเนี่ยมันครบถ้วนมันได้เต็มๆนะมันไม่สูญเสียไปกับกระบวนการผลิตการให้ความร้อนต่างๆนะแล้วก็ไขมันต่างๆที่ว่ามันไม่ใช่จากธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่ตกค้างในบ่อในตู้นะซึ่ง ระยะยาวมันก็ไม่ดีนะครับนะก็ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ